เดียวอยู่หลังเพื่อนนะครับ เอาพร้อม หนึ่งสองสามมาออกแล้วนะครับ ไอหัวเหล็กนะครับไอหัวเหล็กฉายาไอหัวเหล็กตังเมนะครับผมจากตระกูลเลง อ่าตังเมนำอยู่นะครับตอนนี้นำอยู่แล้วก็เสื้อฟ้าฟ้านะครับน้องทาม หาดใหญ่ แล้วก็เสื้อเสื้อสีเขียวๆนะครับ
มีเขาเลย
ดูหน้าไม่ชัดนะครับ อ่ารู้สึกชมรมไม้ยะลานะครับผมบราโว แล้วก็น้องหมัดแสงในโกโก้ กินในมาได้ไหมอ่าบราโวนำอยู่นะครับเจ้าโพ แล้วก็โกโก้แล้วก็ตังเมสตูนสามรอบนะครับสามรอบสามรอบนะสามรอบนะครับผมแล้วก็อาฮาลิฟีนยะลา น้องดอนวันใหม่ดีดีฟาร์มทางนี้น้องดอนทางนี้อย่าขวางมาน้องดอนปิดข้างไปไปเร็วเร็วอ่าแล้วก็น้องแฟนนะครับควรปลา อ่าเร็วเร็วเร็วนอกรอบนะครับนอกรอบห่างนอกรอบถอยเลยครับอ่าหลบให้เพื่อนหน่อยหลบให้เพื่อนหน่อยไปแล้วนะครับเจ้าโก้นะครับน้องหมัดปาดางขึ้นมาแซงแล้วตามไปด้วยบราโว ตามไปด้วยไอ้โพครับผมน้องตาใหญ่แล้วก็ไอ้หัวเหล็กสตูลขึ้นได้ไหมหนึ่งสองสามห้าร้อยบาทนะครับไปแล้วไม่ต้องลงทะเบียนน้องหมัดนอกรอบไปแล้วนะครับผมอ่าไปแล้วนะครับน้องหมัดนำอยู่ตอนนี้ไปแล้วนะครับ ไปแล้วได้หรือเปล่าครับน้องหมัดอันดับหนึ่งน้องหมัดอันดับหนึ่งนะครับน้องหมัดอันดับหนึ่งแล้วก็ที่สองนะครับบราโวบราโวยะลาที่สาม ที่สามนะครับใคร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 อ้าวดูไม่ชัดนะครับผมดูไม่ชัดต้องให้กรรมการดู ต้องให้กรรมการดูนะครับระหว่างตังเมกับเจ้าโพทอง เจ้าโพใช่ไหมครับเจ้าโพนะครับเอกฉันท์นะครับเจ้าโพนะครับอ่าเจ้าโพเข้าก่อนน้องหมัดปาดังแล้วก็อันดับสองบราโวอันดับสามเจ้าโพนะครับผมน้องทามหาดใหญ่ขอเสียงตบมือกับรุ่นเยาวชนไม่เกินอายุสิบสองขวบครับผม
มัด ยุ่งไหน หมายยังไง
อ่านะครับผมหลังจากนี้นะครับอ่าฝ่ายทะเบียนนะครับรวมรวบรวมรายชื่อนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ใหญ่นะครับมอบรางวัลในแต่ละรุ่นนะครับผม อ่าขอเชิญขอเชิญตรงนี้เลยนะครับเคลียร์พื้นที่หน่อย ติดอยู่ไหมครับท่านอ่าอยู่ไหมครับ
อยู่อย่างนั้นเหมือนกับดึงมันนั่นแหละมันไม่ไป จับที่หัวโหนกนั่นแหละ
นะครับขอ ขอเชิญน้องๆนะครับ ที่มีม้าที่นำม้ามาอยู่ในสนามนะครับ มาร่วมพิธีปิดด้วยนะครับ
เดี๋ยวเจาะยืนดู
น้องๆนะครับ